วันนี้ครับ
อบไก่ให้บุญโต
อบไก่ครับวันนี้อบไก่ให้บุญโต แม่ก็ทำอาหารเช้าให้นะครับบุญโตวันนี้
ต้องเปลี่ยนเรื่อยๆบุญโตเบื่อ
บุญโตเบื่อไก่นึ่งแล้ว ที่ไปซื้อ
ไก่นึ่ง
ไมโครเวฟมากับ ตัวทอดไก่และน้ำมันมาไว้ทำให้บุญโตโดยเฉพาะครับ แม่กำลังจะคีบไป หลอกล่อบุญโตครับ
โต
บุญโตก็
โต
นอนอยู่
โตหอมไหม
โอ้ดูทำครับ ดูทำจมูกฟุดฟุดฟุดจะงาบเลยครับ
โต
บุญโต
ทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
เนี่ยแม่นึ่งไก่ให้แล้วลูก
หิวขนาดนั้นเลยเหรอ
ไหนลองดูโอ้โหดูทำจมูกโอ้โหน่ากินจังเลยว่ะ
มาเร็ว
คือน่ากินได้แม่คือน่ากินได้วะ
มาเร็วมากินมา
เออ
เมื่อกี้มันงาบเลยนะน่ะ
คือหอมแต่ว่าแม่คือหอมแต่ว่า
มาเร็วมาแม่ทำให้กินมา
มากินเร็วๆเนี่ยแม่กำลังจะหั่นแล้วเนี่ย เร็ว ไหนเดี๋ยวพ่อจะเอาให้ดม สักชิ้นหนึ่งก่อนดูดมกินก่อนว่าโอเคไหม
กินดมกลิ่นก็ยังดี
เอา
คือหอมแต่ว่าพ่อคือหอมแต่
เรียบร้อยแล้วนุชเรียบร้อยแล้ว
พ่อนี่ก็ไม่เป็น ให้มันเลอะเทอะ
มันน่ากินจังเลยว่ะบุญโตร้อนนะลูก
ก่อน
เดี๋ยวแม่หั่นให้
เลอะเทอะ ช่วงโควิดออกไปไหนไม่ได้อยู่บ้านดีกว่าลูก
ช่วงโควิดไปไหนไม่ได้ลูกต้องอยู่บ้านก่อน พ่อก็เพิ่งมีเวลาว่างมา ทำคลิปให้เนี่ยทำแต่งาน โอ้โหแลบลิ้นใหญ่หอมไหมลูกหอมไหม
หอมมีพ่อหอม เสียบเสียบหลาย อีแม่คือหูใจคอยแต่วะ
ลูกชายพ่อเนี่ยมันหล่อจริงๆเลยว่ะ คุณแม่ทำ น่ากินมากเลยนะ ไก่ครับ
เห็นแม่เขาปั้นทำให้กินได้
พอดีแม่บุญโตเห็นแม่ครับปั้นทำให้กิน ก็เลยลองมั่งก็รู้สึกว่าบุญโตจะชอบครับเปลี่ยนจากไก่นึ่ง
ชอบมากกว่านึ่ง
มาเป็นไก่ทอดไร้น้ำมัน
ไก่อบ
แล้วก็ไก่อบไมโครเวฟ เนี่ยไปถอยมาเพื่อบุญโตโดยเฉพาะครับเนี่ยครับ นี่เครื่องทอด ไร้น้ำมัน ครับ แล้วก็นี่ไมโครเวฟ
ใช่ไหม
นี่ครับ
เตาอบ
เตาอบ สั่งมาเพื่อบุญโตโดยเฉพาะ พ่อเนี่ยรักบุญโตเยอะเลยนะลูกเนี่ย แม่กับพ่อรักมากเลยเนี่ย ถอยมาให้ทุกอย่างเลย
อีพ่อก็อีแม่ก็คอยที่สุดเลย คือหูใจคอยแต่วะ
แม่กำลังทำให้กิน
เอาอาหารไม่ใส่หน่อยนึงแล้วกัน
มา เดี๋ยวก็หั่นไก่เสร็จแล้วก็จะเอาอาหารเม็ดใส่ให้สักหน่อยนะครับ บุญโตชอบครับ เดี๋ยวก็จะ เอาอาหารเม็ดใส่ให้บุญโตสักหน่อยครับ
ช่วงนี้ท้องไม่ค่อยดีเลย
ช่วงนี้ท้องไม่ดีกินผักไม่ได้ครับ ตั้งแต่ฝนตกมาเนี่ย ท้อง เสีย อ่ะ แม่เทหน่อยแม่ ไม่ต้องใส่เยอะไม่ต้องใส่เยอะ บุญโต
ลงมาลูกมา
มานี่มาลงมามานี่เร็ว ลงมากินอาหารเม็ดได้แล้วมามาเร็ว
กินหมูหนูนี่แล้ว
มากินหมู อบ
มาเร็วมา
ไมโครเวฟกับไก่มาเร็ว มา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 นี่เร็วมาเร็ว
เช้านี้กินเยอะ
มาเร็วลุกกันมาอย่าขี้เกียจลุกอย่าขี้เกียจมาเร็ว ตัวโตมากเลยเนี่ย ลูกชายใครวะ มันหล่อจังเลยวะ
แซ่บหลายพ่อแซ่บหลาย
โอ้โห โตบอกอร่อยครับ ครับตัวใหญ่มากครับบุญโต
ต้องเปลี่ยนอาหารบ่อยๆบวม
ตอนนี้
เบื่อ
กินไปก่อนนะลูก